เอาลาบหมู กินเลย
น้ำผลไม้บ่ยังจักหน่อยเลยเหรอ เอามากินนะเปียง ลาบหมูแม่
กินเลย มันบ่ทันมา บ่ทันได้มีไผ เจ้าหิว กินเลย ผักกะเดาคืองามแท้
บ่ขม
เจ้าต้มใส่น้ำอันนั้นคือข่อยบอกจักหน่อยบ่ กินเลยแม่โซน กินข้าวผู้เดียว ลาบหมูยำได้บ่ล่ะแม่
จ้ะ
บ่เผ็ดเด้นั่นน่ะ อันนี้ผักอีนุน บ่ห้องเอา กำลังกินข้าว หวัดดี มา มา บักลัน บักลัน กินข้าว มา มา
มา ว่าไม่กินข้าว
เออ
สร้างบ้านใหม่บ่ได้เข้ามา
เสี่ยนิรันดร์ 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 เสี่ยนิรันดร์มายามย่า มาส่งของ
ครับ เอา
เอานมมาให้ย่า ย่ากำลังกินข้าว
มา
ข้าวกับลาบหมู
ย่าไอ้เป็นจังใดเนาะย่า
เออ
ถามมา เห็นย่าไอ้เต็มเดียวบ่
เออ
เห็นครับ เอาคือมึงคือว่าหวัดดีย่าแน่ เออ รู้จักย่าบ่ล่ะ คือว่าถามย่านั่น
เออ อ่ะ
ร่ำให้รวยเด้อ
ลูกหลานซื้อนมมาให้
ให้ย่าอยู่ดีมีแฮงเด้อ
เออ
สุขภาพแข็งแรง
กำลังกินข้าวพอดีนั่นน่ะ
ครับ ครับ
เสี่ยนิรันดร์วัสดุแล้วมาส่งของ
ครับ มาเก็บงานให้ ย่านบ่ทันปีใหม่ ย่านบ่ได้ฉลอง
เออ
นั่นแล้ว
ทันบ่บุ ทันบ่ทันก็อย่าหัวมันเถาะ บ่มีการมีงานหยังดอกล่ะ
เฮ้ย ซื้อย่าไว้เด้อ
ครับ
เพิ่น
ย่าเฒ่าเด้นี่
ย่าเฒ่า
ย่านี่
อะ
แล้วก็ย่าได้ 90 แล้วติ
เออ 90
90 แล้วเนี่ย
มีนานี่ก็ 91 แล้ว
เฮ็ดแค่ 11 ปีนึงเด้
เออ
เดี๋ยวจะตั้งใจ
เออ
ได้ผู้เดียว
10 ปีนึงเด้ สองครับ
สองได้ล่ะ ผู้หนึ่งน้อยอยู่
ผู้หนึ่งผู้หญิง
เอาละ ทำนั่นพอดี
เออ
ครับ พอดีครับ
เออ
ใครทำมันได้อยู่ครับ ตอนแรกว่าสิบ่ได้จักคน อันนี้ได้มันยากครับ ผมก็เลย
ใครอยู่ได้สองคน ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ไปเบิ่ง ครับ จ้า มากินเลยแม่
โอ้ เฮ็ดเป็นล็อกให้ครับ
ห้อง ครับ ขยายห้องค่ะ เออ ขอบคุณหลายๆ ขยายห้อง ขยายหยังออก
ไป
กิน กำลังกินข้าวลูกหลาน เอานมมาให้พอดี กิน กิน กินเลย เป๊กละติวังหันเอาน้อยหนึ่งละแม่นบ่
เป๊กแล้ว
น้ำผลไม้อะ
เอาเยอะ
ผักกะเดายำได้บ่ล่ะนั่น
บ่
คันอยากก็ยำได้น้อยๆ แล้วบ่มักขมปานใด เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปลาหวานให้กิน เดี๋ยวเฮ็ดน้ำปลาหวานให้กินเด้อ เนี่ย ไปแล้ว เขาไปแล้ว เออ กินข้าวแล้วบ่ต้องไปซ่องนำเขา เนี่ยจ้ะ ลาบหมูจ้ะพี่น้อง ลาบหมูสู่ซ่างเพิ่นกินลาบสุก อันนี้มันหมูยอ จ้ะ อ่ะ กิน กิน กิน
บักพริกเนาะ
เออ หักซะติแล้ว สะออนนะ สะออนบักพริก จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ